มันมีความลับหนึ่งอย่างที่เราไม่รู้จริงๆ แล้วนี่คือสิ่งที่ทำให้โค้ชหว้าได้รับผลลัพธ์ในชีวิต พลิกฟ้า พลิกแผ่นดิน พลิกชาติกำเนิด พลิกวงตระกูล ทุกการดื่มน้ำของโค้ชหว้า คือการที่โค้ชอะ เชื่อมถึงน้ำทั้งหมดในมหาสมุทรทุกมหาสมุทรของจักรวาลนี้ เชื่อมไปเพื่อขอบคุณแบบสุดซึ้งหัวใจ แล้วรู้สึก ถึงความมั่งคั่ง เหลือเฟือ เหลือประมาณ น้ำอ่ะ คือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งทั้งปวง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนี้คือน้ำ แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายของเราก็คือน้ำ เขารับแรงสั่นสะเทือนมหาศาลมาก โค้ชจึงให้ความสำคัญกับน้ำดื่ม น้ำเป็นตัวเก็บพลังงานมหาศาล แล้วนี่คือเทคนิคความลับขั้นพีคของลูกศิษย์ใกล้ชิด ที่เปลี่ยนแปลงพลังชีวิตได้จากการ ใช้น้ำเชื่อมพลังงานจักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ นับจากวินาทีที่คุณดื่มน้ำแก้วไหนก็ตามที่ผ่านมาในชีวิตอาจจะเป็นน้ำทั่วไปค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดื่มน้ำในวินาทีที่คุณขอบคุณซาบซึ้งกตัญญูรู้คุณเชื่อมไปถึงน้ำแห่งจักรวาลน้ำมหาศาลในคาบสมุทรทุกมหาสมุทรแห่งจักรวาลใบนี้ น้ำแก้วนั้นจะกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ทันทีค่ะ